กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพผมเฉลา พวงมาลัย สมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับ คณะกรรมการกิจการพลังงาน ที่มารายงานประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในครั้งนี้ จากดูการรายงานข้อมูลทั้งหมด ก็ครบถ้วนแล้วนะครับ แต่ผมจะช่วยสนับสนุนและสอบถามเพิ่มเติม เนื่องจาก เขตพื้นที่อ่ะ เขตที่สิบอยู่ที่จังหวัดราชบุรี ตอนนี้พี่น้องชาวราชบุรีเขา ร้องเรียนมา หาผม เป็นจำนวนมาก เนื่องจาก เขตที่สิบอยู่จังหวัดจังหวัดราชบุรี ครอบคลุมหลายหลายจังหวัด แต่พื้นที่ตรงนี้ มันเป็นพื้นที่ที่ควบคุมหลายจังหวัดแล้วก็ ขอบเขต ที่ตั้งไว้อะนะครับ มันกินพื้นที่ไม่กว้างในตัวตัวตัวจังหวัดราชบุรี ก็คือ ผมจะอภิปรายเรื่องกองทุนนะครับ ในมาตรา เก้าสิบเจ็ด พระราชบัญญัติเพื่อพัฒนาฟื้นฟูกองทุน ที่ผลกระทบ จากโรงงานไฟฟ้าที่จังหวัดราชบุรี จากการลงพื้นที่สวเพื่อประชาชนได้ร้องเรียนมามากว่าเอ๊ะทำไมพื้นที่ถึงตีกรอบ แคบ พอตีกรอบแคบแล้วพื้นที่ชุมชนผมคิดว่าถือดีแล้วว่าถือ เป็นพื้นที่ที่ดูแลอย่างทั่วถึง แต่ การดูแล พื้นที่ทั่วถึงเนี่ย มันก็ ทำให้เสียโอกาส พี่น้องจังหวัดราชบุรีเช่น ท่านมีงบงบกองกองทุนนะครับในส่วนนี้ ที่ดูแลชุมชน ในเขตใกล้เคียงโรงไฟฟ้า แล้วก็ท่านก็ดูแลอย่างต่อเนื่อง หลายปี และพื้นที่นี้ก็บอกว่า ไม่รู้จะไปทำอะไร งบกองทุนไฟฟ้าให้มาแล้วก็เพราะ พัฒนาหมดแล้วเช่นชุมชน โรงเรียนวัด ตอนนี้ผมเรียนท่านประธานถึงคณะกรรมการ พลังงานนะครับ แล้วก็ท่านเลขาคมกิจด้วย ฝากเรื่องนี้ ขอให้ขยายขอบเขตพื้นที่จังหวัดราชบุรี ให้กว้างครอบคลุม ทั้งจังหวัดราชบุรี เพื่อที่จะพัฒนาในส่วนที่ ใกล้เคียง ให้ได้มีคุณภาพ เหมือนที่ว่าตามมาตรา ที่ได้กำหนดไว้มาตรา เก้าสิบเจ็ด ว่าให้พัฒนาชุมชนและท้องถิ่นในส่วนนี้ ผมอยากจะให้ขยายเพิ่มเติมนะครับ แล้วสอบถามประเด็นที่ผมขอสอบถามท่านประธานถึงคณะกรรมการว่า เงินกองทุนในส่วนนี้ มีชาวจังหวัดราชบุรี บ่นว่าเอ๊ะมอบให้จังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี จริงหรือไม่ห้าสิบล้าน ทุกปี แล้วก็พื้นที่ขอบเขต โรงเรียนวัด ในโซนใกล้เคียง ปีหนึ่งหลายสิบล้าน ผมคิดว่าอยากจะให้ ทบทวนในเรื่องนี้ ในฐานะไปตั้ง เขตที่สิบที่จังหวัดราชบุรีขอให้ขยายพื้นที่เพื่อที่จะดูแล โรงเรียนในจังหวัดราชบุรีอย่างทั่วถึงนะครับ สุดท้ายนี้ขอกราบเรียนท่านประธานถึง คณะกรรมการพลังงาน และท่านเลขากรมกิจช่วยพิจารณาเรื่องนี้ขอบคุณมากท่านประธานครับ